Intro จบลืมกดสวิตช์ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับกลับเข้ามาใน Mario Kart 8 ครับบน Wii U ครับยังอยู่กับผมนาย notynote นะฮะ นี่ก็เป็นอาทิตย์ที่ 6 แล้วหรือคลิปที่ 6 แล้วนะฮะสำหรับคนดูย้อนหลังนะ แต่ว่าคนดูสดๆตอนนี้ก็ตี 2แล้วนะฮะเราอยู่กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับผมแกน กลางปีนะครับ 100 cc เหมือนเดิมฮะ ปึ๊บตัวใหม่เป็นSilver Mario ใช่ไหม Metal Mario ฮะ ใช่เหรอวะ ไม่เห็นเท่เลยฮะ คราวนี้เรามาเล่นเจ้าหญิงบ้างนะ เล่นพีทกันบ้างฮะ คันใหม่ มอไซค์ครับ แน่นอนฮะ ผมคงไม่เล่นฮะ เชิญเลยฮะ ผมไม่เล่นแน่นอนครับ เราต่อให้นะ เราไปแบบรถคาร์ธรรมดาเลยนะฮะ ทุกอย่างธรรมดาหมดนะฮะ เอาเว้ย กับ Banana ครับ มี Dry Dry Desert ครับ กับ Donut Plains 3 นะฮะ แล้วก็ Royal Raceway แล้วก็ DK Jungle ครับเฮ้ย Dry Dry Desert นี่เห็นบ่อยฮะ เจอบ่อยนะครับผม Start กันไป yes นะฮะ bye เฮ้อ มาครับ มาฮะ โอ้ย เหนื่อย เอาละครับผม Dry Dry Desert ครับ ด่านแรกครับของ Banana ครับ คือถ้วยกล้วยนั่นเองนะฮะ ไป ไปแล้ว เอาเว้ย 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 เปิดก่อนได้เปรียบครับ เออเชี่ย เออจับ เดี๋ยว หลบ โอ้มีเอ็นตัวขึ้นมาได้ด้วย มีเอ็นตัวด้วย เอ็นตัว เอ็นตัวเหรอ เอ็นตัว ไอ้ชะไปชนเว้ย เดี๋ยว นี่คืออะไร คือผมต้องหักหลบทางนี้เหรอ เช็ดเข้โหดสัตว์ โหดมาก นะฮะ ชอบเลยนะฮะ มีให้โดดอยู่ตรงนี้ เช็ด โอ้โห ตรงกลางอะไรน่ะ น่ากลัวอยู่ น่ากลัวอยู่ เอาละครับ ตอนนี้ ริบมา เชะ ซ้าย เฮ้ย รอบหนึ่งแล้ว คือ2คลิปนี้ คลิปที่แล้วคลิปนี้ด่านมันจะยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังเป็นด่านแรกๆ จริงๆมัน ความยากนี่อยู่ที่ unlock ขึ้นมานะครับ ยังถือว่าเป็นด่านที่2ของการ unlock ข้างล่างอยู่นะฮะ ก็เลยยังไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่นักนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรล่วง มีล่วงด้วย เฮ้ย เฮ้ย โดนแทนที่จะได้เป็นโดนแทน เอาเว้ย ไปทางนู้นก่อนนะครับ เก็บอีก2เก็บอีกเหรียญนึงฮะก็จะทำให้สามารถ อุ้ยเหี้ย ทำไงเนี่ย แย่มากนะครับผมนิสัยไม่ดีเลยฮะอุ้ยไฟมาจากไหนอุ้ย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 เฮ้ยมึงมาไงวะเนี่ย มานิ่งๆนั่นไงโอ้ยกระดองแดง ไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวโอ้โหเหรียญอีกแล้ว โอ้ฟ้าผ่าด้วย โอ้เสียใจมากอะแต่ยังรอบที่2อยู่นะยัง ได้อยู่ยังได้อยู่ เอ้ยยังไงอุ้ยตรงนั้นมีที่ให้ผมเหยียบ จะตายละ สปีดสักนิดก็ยังดีนะฮะ อร่อยครับชอบครับเอ้าไม่ได้อะไรเลยเสียใจมากเดี๋ยว จะไม่มึงไม่ต้องเอลงมาเลยกูไม่เอาก็ได้เหรียญทั้งตัวมึงอะไม่เอาแหละ งอนนะฮะ กระดองแดงกระดองแดงกระดองแดงอีกแล้วอู้แล้วรอบที่3ด้วยทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้กับผม ผมทำผิดอะไร ผมมีกระดองเขียวแล้วผมเก็บแล้ว เก็บเผื่อไว้ก่อนเลยนะฮะเผื่อจะมีปัญหาทางสังคมนะ เฮ้ยชับ เอาเว้ย กระโดด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กระโดดอีกที โอเคครับตอนนี้จะถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกั้นใจไว้พิษกั้นใจไว้นิดเดียวเท่านั้นเฮ้ยอะไรวะบูมแมลงมาไงวะ ชึบโดดไว้แล้วเรียบร้อยครับ โอ้15 แต้มฮะชิวๆเลยฮะเป็นไงนะฮะ โอ้ยเหนื่อย อ้าวชิบหายน้ำหมด กำเดี๋ยวพักต้องเดินไปหยิบน้ำเราจบ part นี้ก่อนแล้วกัน โดนัทเพสนะครับผม3นะฮะ SNES นะครับผมใน Banana Club นะด่านนี้โผล่ครั้งแรกใน Super Nintendo นะครับ SNES นั่นเอง เอาเว้ยมาครับอู้ด่านนี้นี่ผมจำได้ละ ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเป็นด่านที่ผมเกลียดมากครับ ไม่ชอบอย่างแรงฮะนี่ไงมึงนี่ไงเอาไปก่อนเลยนะฮะ มาขวางทางอยู่ได้ เอาเว้ย ชึบเอาครับมาฮะ เอาไอ้ลืมกดค้างไว้ไปปล่อยทำไมวะเนี่ย ยาวเลยโอ้โห มาถึง3โอ้ยอุ้ยอะไรผ่านหน้ากูอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ลูกไฟ คือผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วชัดเจนมากนี่รอบแรกมึงก็เอากูแล้วมึงมารอบแรกๆไม่ว่าหรอกรอบหลังๆมึงอย่ามาแล้วกัน เจอน้ำฮะอ้าวไปขโมยเห็ดเขาเฉยเลย <laughs> ก็งั้นเลยนะฮะมันดิบยากนะเพราะน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เออ เออชึบ นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ชึบเอ้ยโดดได้เว้ยโดดข้ามได้เว้ยชึบเอ้าไม่โดนใครเลยลืมเล็ง สี่อันแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ชึบ เอ้ยลงมาฮะ คือมันต้องดิฟมาแต่ในน้ำเลยนะเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม่งั้นแม่งไม่ผ่าน โอ้โหมึงยังจะชนกูอีกนั่นไงโอ้โหชนแล้วปลาใส่มึงเถื่อนอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ มึงสังคมโหดร้ายกันไปหรือเปล่า พวกมึงมันโหดร้ายพวกมึงบ้า เสียใจมากที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้เจอกับพวกนี้ <laughs> ที่สี่เลยกูเดี๋ยวมึงหลุดไปเลยลูจิมึงหลุดไปเลยไม่ต้องเข้ามาเลย นี่ไงได้ของอยู่มึงแรงมึงป้าไปดิเออป้าให้โดนดิโอ้โหแม่งไม่โดนอากากมากมึงเอาระเบิดไปเลยนะฮะเอ้าแม่งโอ้โหแม่งหลบแล้วงั้น ปึ้ม บูมแรงบูมแรงทำไมปาให้โดนทีนี้กูได้แซงอีโอ้ยอันนี้ก็ไม่เข็ดนาทีตรงนี้ แม่งเลี้ยวไม่เคยได้เลย เกลียดด่านนี้มากเลยครับ จริงๆจากใจ ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงสมัยนี้ก็ยังเกลียดมันอยู่ ชึบ เออ เออ เอาเว้ยที่สองก็ยังดีเว้ย เอ้ยเอาดิ ที่สองยังโอเคฮะผมไม่มาฮะเท่ากันครับ 1-1 เท่ากันครับดองกี้คองฮะ ตาหน้าอย่าแพ้ดองกี้คองก็พอนะครับผมชนะให้ได้นะฮะ เอาเว้ยเอา มา ยังฮะมันยังไม่จบครับ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะ Royal Raceway ครับนี่เป็นด่านของพีซเองด้วย เอาเว้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หลบไป เอาดิเอาดิเอาไม่ได้อะไรเลยฮะอย่าวางกล้วยนะมึงอย่าวะมึงอย่าวางอย่าไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ แม่งกลัวกล้วยมันฮะ จึ๊บ ไหนก่อนเอาเมื่อกี้รู้สึกกล้วยจะช่วยชีวิตเราไว้ครับจากกระดองเต่าสีแดงนะ ขวาขวา เอาไปเลยมึงเอาไปเลยเหรียญน่ะ ได้เหรียญใช่ไหม ชึบ ชึบมาดิมาดิ ยังไงล่ะยังไง กำชนได้ด้วยเหรอหรือว่าเป็นที่ประดับเฉยๆ เสียใจมากฮะ โอเคครับ เฮ้ย หลบได้ฮะ เอาไปให้ของขวัญนะครับ ต่อสองนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียปิดไหมเนี่ยปิดตาทำไมเนี่ย เดี๋ยวมองไม่เห็น มองไม่เห็นแต่มีกระดองแดงนะไม่กลัว เช็ดแค่ เอาไว้กันกระดองแดงก่อน เฮ้ย จับ เอาเว้ยยึดได้อยู่ ยึดได้อยู่ ชึบ เอาเว้ย มาหลบก่อนหลบไอ้โทษนี่ก่อน ชึบ เอาไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ด้วยความโลภกะจะเก็บหมด เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้10 เหรียญแล้ว10 เหรียญแล้วมันชอบมีอะไรโผล่ขึ้นมาใช่ไหมสังเกตหลายทีแล้วไม่เอานะรอบนี้ไม่เอาขอเว้นไว้สักรอบ สึกหนักอยู่นะฮะตอนนี้ที่2เป็นเบบี้มาริโอนะครับมันบอกในแพด ปกติมันจะบอกบนจอแต่ใน Wii U มันบอกในแพดที่3เป็นโทสที่4เป็น DK อะไรก็ได้ที่ DK ไม่ต้องขึ้นมาที่แรกๆนะผมก็สบายใจแล้วนะครับ เชิบมาเลย มาละ มาละ ไหนวะ จะ จะเรียบร้อยครับ เฮ้ย ชบชบชบ เอาวะ มาที่หนึ่งอยู่ยังสบาย smooth อยู่แหม ไม่มีใครทำอะไรผมได้ จะจบยังเนี่ยจะจบยังเนี่ยจะจบยังเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยเชี่ย โอ้ยนานมากแล้วเนี่ยเต่าแดงเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ข้างหลังผมติดเลยเนี่ย มันถึงปลาเต่าเขียวใส่ผมได้เนี่ย จ้าหลอดเว้ย ไม่มีทางครับ DK ที่4อ่ะ <laughs> ผมสบายแล้วตาต่อไปฮะสบายแล้วนะผมไม่ต้องซีเรียสมากนะฮะกระดาษสุดท้ายนะครับด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะฮะต้องดูกัน เฮ้ย <laughs> เหนื่อยจริง DK Jungle ครับชิปหายแล้วไง ด่านนี้ก็เจอแทบทุกภาคนะครับผมด่านนี้3 2เอาเว้ย จึ๊บ มาโทษมันทำอะไรโอ้ได้เห็ดเอ้ยได้เหรียญมาครับ นี่ไง จึ๊บบอกเอ้ากำลังจะโค้งไอ้ DK มึงเล่นกูแล้ว เดี๋ยว ไอ้ DK มึงอย่า DK มึงอย่าไม่ขี้เกียจเล่นใหม่ DK เอ้ย เดี๋ยวกลับมาลูกกลับมาลูก เอ้ยกบไว้ โดดด้วยโดดผมรุนแรงกว่าเยอะ ไม่กลัวเว้ย เฮ้ยจะ นี่ไงเป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกกูหรอกบินแล้วเว้ย ไม่มันมีทางลัดนะครับเห็นไหมทางซ้ายแต่ผมคงไม่ไปนะโอ้โหมึงสองอันมึงยังอุตส่าห์จะ แทรกเข้ามาได้ไอ้กูยอมเลยอะ เอาเลยเต็มที่เลยนะฮะเฮ้ยดีเคกับโทสมันน่ากลัวเว้ยมันทำไมมันสับกันอยู่ที่หนึ่งอยู่ตรงนั้นวะ มึงยิงไปดิโทสกูจะชนมึง ยิงไปเลยโทส กำแม่งไปโดนดีเคสอยก่อน เช็ดเอาเว้ยเอาเว้ย นี่ไงโทสแม่งยิงละ มายิงกูนี่นะ โอ้โหเหี้ยกบ เอ้ยถูกต้องนะนี่แหละครับสิ่งที่เราก็ต้องการที่สุดนะครับผมกำลังต้องการเลยนะฮะเยี่ยมมากนะครับนี่ไงเอาไป หมุนไปดิดีเคอ่ะเจอกล้วยฮะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีนะฮะด้วยความช่วยช้าของเรานะครับเราทำได้ทุกอย่างแล้วนี่ไงเอากล้วยมาชึบอย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่าอู้มีกล้วยเว้ยยังถือกล้วยอยู่ยังถือกล้วยอยู่นะฮะ ไม่กล้าเข้าทางลัดเลยอ่ะ กลัวพลาดมากๆ ชึบมาเว้ย เราสุดท้ายครับ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอ้ยชิบหายละโอ้ยแล้วพายาอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดียวโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอออย่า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  เฮ้ย เดี๋ยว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  เหรียญก็ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะโดนละหนึ่งเก็บเหรียญหนึ่ง เก็บอีกเหรียญหนึ่ง เฮ้ยจะเก็บ เลี้ยวเว้ย โดดไปละ กระโดดแล้ว สบายตัวครับได้เหรียญโอเคอยู่ เฮ้ย มึงอย่าเข้าทางลัดกันละกันนะพวกเด็กดอกทั้งหลาย เข้าไม่เป็นยังไม่อยากเสี่ยงตอนนี้ แล้วได้ที่หนึ่งแน่นอนนะจุดนี้ไปแล้ว โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเท่าไหร่นะจริงๆแล้วเกมนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบง่ายๆนะไม่ใช่อะไรที่หนักหนาสาหัสเลยนะครับผมปิดตาเล่นก็ยังสบายๆอยู่นะฮะ โอเคครับผมก็จบไปอีกแกนวิกหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ <laughs> Mario Kart นะฮะ เหนื่อยพอควรเหมือนกันนะครับเหนื่อยพอควรแล้วนี่เราเล่นกันมาต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะแต่คนดูย้อนหลังก็ดูแบบไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนี่ครับบานาน่าครับกับได้ถ้วยทองมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ผมไปหา น้ำกินหน่อยฮะ นี่ฮะเรียบร้อย57คะแนนครับได้2ดาวนะครับ Unlock Leaf ครับถ้วยใบไม้ครับเราจะมาเจอกันในตาหน้านะครับสำหรับ Leaf ครับนะครับแล้วก็ New Character ครับแล้วก็มีVehicle Customize อันใหม่ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคนที่อยู่ย้อนหลังเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าครับสวัสดีครับ